ไข้นะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ทาง Masterpiece Hospital ด้วยนะจ๊ะอ่ะทุกคนค่ะเคสนี้เราอยู่กับลูกสาวหมอนาถยา มองมุมข้างคือหน้าปังมากเอาจริงๆอ่ะเคสนี้นะคะแตงโมจะอธิบายให้ฟังเป็นเคสแก้นะคะ ซึ่งพื้นเดิมของคนไข้เนี่ยมาแก้ด้วยปัญหาคือมีอาการเสียวตรงปลายจมูก แล้วก็มีจุดไม่เรียบอยู่ที่บริเวณปลายจมูกด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาแก้ ก่อนหน้านี้คนไข้เคยเสริมซิลิโคนมาก่อนกี่ครั้งเอ่ย
สามค่ะ
3 ครั้งนะคะ แต่ว่าทั้ง3 ครั้งก็คือยังมีปัญหาเหมือนกันทุกครั้งไหม
ค่ะ
เรารู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเราเป็นคนปลายบางด้วยไหมคะ
บางค่ะทะลุใช่ทำสามรอบก็คือทะลุทุกรอบ
ปลาย ปลายบางแบบทำ3 รอบทะลุทุกรอบ ครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเป็นโอเพนดีกว่า
ไปดีกว่าจะได้ปลอดภัยมากขึ้นเนาะไม่ทะลุแล้วนะคะอืม
โอเค ให้ดูด้านข้างก่อนทุกคนค่ะ พื้นเดิมของคนไข้เคยเสริมซิลิโคนมาเนาะ เราจะเห็นว่าตรงปลายจมูกคนไข้อะมันจะมีความแบบหักลงมานิดนึงเนาะตรงปลายนะคะ เพราะว่าเหมือนมันเป็นเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นแกนซิลิโคนอะ
ใช่มันเห็นสันซิลิโคนชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตรงปลายก็ยังไม่พุ่งเท่าที่ต้องการเนาะอะไรประมาณเนี้ยแต่สันอะพุ่งแล้วแต่ว่าพอ่มันไม่
ใช
balance กันก็เลยเหมือนแบบจมูกมันดูหักลงมา
ใช่ใช่ อันนี้นะคะก็คือเป็นช่วงปลายของคนไข้ที่มีปัญหาเนาะ เทียบกันกับหลังทำค่ะ ลูกสาวหมอนาถ S60 ทรง slope ต้องมาแล้วก็ยืดปลายให้ยาวขึ้นพุ่งขึ้นนะคะ ด้วยการเสริมเป็นจมูกกระดูกอ่อนหลังหูนะคะ ร่วมกันกับกระดูกเซปตัม เห็นไหมทุกคนเราจะเห็นเลยค่ะว่าปลายของคนไข้เนี่ยได้รับการยืดให้พุ่งขึ้นแล้วก็ยาวขึ้น ที่สำคัญการยืดให้พุ่งขึ้นครั้งนี้คือปลอดภัย แล้วก็ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือไร้ซิลิโคน 100% เลยนะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ เทียบกันกับหน้าตรงขออนุญาตนะคะ นี่หน้าตรง เอ้ยแต่หน้าตรงดูหวานขึ้นนะ ขอดูรูปหน้าตรงหน่อยได้ไหมคะ
อืม ได้จ้ะ
อ่ะหน้าตรงของคนไข้เราจะเห็นว่าหน้าดูหวานขึ้นนะ เราเห็นหน้าตัวเองเรารู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน คือจะบอกว่าก่อนทำของคนไข้อ่ะคือหน้าเขาก็หวานอยู่แล้วนะ แต่ว่าคนไข้อ่ะมีความฐานใหญ่อยู่ แล้วก็ตรงปลายมันจะกลมๆเห็นปะ
ใช
แล้วมันก็ดูไม่เรียว
่ แล้วก็เห็นเหมือนเป็นแบบเป็นซิลิโคนชัดน่ะเหมือนว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นขอบซิลิโคนชัดเนี่ยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แสงแฟลชนะทุกคน
อืม
เป็นขอบซิลิโคนจริงๆนะคะ เทียบกันกับหลังทำเห็นไหม คือหน้าจะดูแบบว่า
อืม
คือเหมือนจมูกมันรับกับหน้าขึ้น ฐานที่มันดูใหญ่ดูกว้างก็ได้รับการแก้ไขให้ดูเรียวขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ปลายเนี่ยถูกยืดให้ยาวขึ้นด้วยนะคะ
ใช
ไร้ซิลิโคนแล้ว
่
100% นะคะ เคสนี้เป็นลูกสาวหมอนาถยาเนาะ นี่ใครสนใจช่วงนี้หมอนาถมีโปรอะไรบ้างคะน้องบิวคะ
ตอนนี้คุณหมอหน้ามีโปรนะคะ ถ้าเป็นเคสแบบ
ค่ะ
virgin ยังไม่เคยทำอะไรมาก่อนนะคะ ราคาเริ่มต้น
ค่ะ
99,000 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเคสแบบว่าเคสแก้นะคะ
ค่ะ
เคยเสริมเคยฉีดมาก่อนก็เริ่มต้น
ค่ะ
129,000
ถ้ายังไงนะคะสนใจค่ะ ทักมาคุยกับน้องบิวได้นะคะ
นี่นะคะ
โอเค ทักมาคุยกันได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะ แล้วก็ capture หน้าจอนะคะ แล้วทักมาคุยกันนะคะ ในไลน์ของน้องบิวเนาะ เสร็จแล้วค่ะ บอกน้องบิวได้เลยว่าอยากทำอะไรนะคะ นอกจากจมูกแล้วค่ะ หัตถการอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณน้องบิวนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ยังไงขอบคุณคนไข้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันตอนครบ1 เดือนนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ